หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับน้องบิง วันนี้พ่อแบงค์มีตู้กดอัตโนมัติรุ่นใหม่นะครับ ดูสิทุกคนข้างในเนี้ยจะมีดาวด้วย ทุกคนเห็นดาวไหม ดาวหมุนระยิบระยับเลยอะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนถุงเนาะเด็กๆเอาถุงออกให้พ่อได้ไหมค่อยๆเอามือจิกเข้าไป เอามือจิก ดูซิว่าข้างในจะมีอะไรครับ โอ้โหฉีกแล้วครับ ทุกคนตอนนี้เราฉีกออกมาแล้ว โอ้โห ตรงนี้มันเป็นเหมือนฟิล์มเลยนะ มุดเข้าไปแล้วน้องบิงมุดเข้าไปแล้ว โอเค
ค่ะ แล้ว
และตอนนี้เราจะมองเห็นข้างในชัดเจนยังไหนบิงหลบให้พ่อดูหน่อย นี่ ทุกคนครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมเด็กๆลองเปิดตรงนี้สิเปิดข้างล่างได้ไหม
เข้าอ่ะ
เปิดออกมา เจออะไรไหมครับ โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย เจอแล้วเหรอ เราเจอแมว
ฮาบี้
แมวแฮปปี้เหรอครับ แต่เดี๋ยวนะทุกคน เห็นไหมว่าคือตู้กดอะไร ตู้กดหูฟัง นี่ เราลองหยอดเหรียญกันดูไหม แล้วเดี๋ยวเรากดหูฟังเสร็จแล้ว เราจะพาแฮปปี้ออกมาได้
พ่อแบงค์นี่บันหูฟัง Tribit Starlet หนูหยอดเลยนะ
หยอดลงไปเลยครับ อุ้ย อุ้ย ได้ยินเสียงเลยอะ
พ่อหนูหยอดเหรียญไปแล้วอะแต่ว่าเอาไม่ได้มันติดแมว เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย แมวอยู่ข้างในนั้นน่ะ
เฮ้ย พี่แบงค์คืออะไรอะเนี่ย
อ๋อ เราต้องล่อแมวออกมาก่อนหรือเปล่า
หรือว่าเขาแถมมาให้
ใช่ใช่เรียกแมวออกมาไบร์ทเมียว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 อุ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้วล่อออกมาไบร์ทไบร์ทล่อออกมาไบร์ทขยับออกมาโอเค
แฮปปี้
แฮปปี้ออกมาแล้ว แฮปปี้เขาจะเอาหูฟังกันแล้วแฮปปี้ออกมา
ปี้เมียวเมียว
แฮปปี้ออกมา แฮปปี้ไม่ยอมออก
แฮปปี้
ทำแบบนั้นแหละ จะออกได้ไหมทุกคนแฮปปี้ไม่ออกอ่ะเฮ้ยบายบายแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วแฮปปี้ออกมาแล้วออกมาแล้วตอนนี้แมวออกมาแล้วเราใช้วิธีเอาขนมแมวเลียล่อให้แมวออกมาจากตู้อัตโนมัติครับบายบายดูนั่นสิ เอาละครับเหมือนมีบางอย่างหยิบหูฟัง Tribit Starlet ขึ้นมาแล้ว อึบอึบอุ้ยบายหยิบบายหยิบ ได้แล้วครับหนึ่งอันบายเราหยอดอีกอันหนึ่งไหมล่ะให้น้องบิงบิงกับบายคนละอันเลย
หยอดแล้วนะ
เอาแล้วครับ อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามือใครกันแน่ อุ้ยมือลงมาแล้วอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยหยิบแล้วหยิบแล้ว บายรับบายรับ ว้าว ได้แล้วสองกล่องงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวหูฟังตัวนี้กันเลยครับไปถือไปเลยครับ
หูฟัง Tribit Starlet
ไหน อันนี้เหรอคะ
ใช
หูฟัง่สำหรับเด็กไหนขอดูได้ไหมอ่ะ
โอ้ ได้ไม่กิฟเราได้มาจากตู้นี้เลยนะ
อ๋อตู้
ตู้อัตโนมัตินี่
กดมาเลยคนละหนึ่ง
คนละหนึ่งชิ้นเลยงั้นเรามาแกะกันเลยแม่
แกะเลยค่
นี่แกะเลยครับแกะเลยครับ ออกมาแล้วครับ
ว้าวสวยอ่ะสีชมพูเล้ยอ่ะ
โอ ใช่ ไหนลองดัดสิดัดปรับสิปรับ
อุ้ย สวยมากไหนขอดูหน่อยค่ะทุกคน โอ้ดูสิสวยมากนุ่มด้วยอ่ะ
ใช่
แล้วใช้งานยังไงอ่ะบิง
นี่เราต้องเปิดตรงนี้
อ๋อ
โอ้
เปิดแล้วมีไฟติดเลยทุกคนนี่ไฟเปลี่ยนสีเลยเฮ้ยมีสองข้างเลยเหรอ
สองข้างเลย นี่
ว้าวสวยไหมทุกคน
สวยมาก
ไหนของไบร์ทเปิดได้ไหมเปิดเหมือนกันเลยใช่ไหม
เปิดเหมือนกัน
โหสุดยอดกดอันนี้คืออะไรอ่ะ
มันจะเป็นมีไฟแล้วมันจะฟังเพลงได้
อ๋อ
อ๋อเปิดอันนี้คือเปิดการใช้งานค่ะปุ่มนี้โอเค
ใช่ ไหนบิ๊กลองสวมสิ สวมพอดีไหม นี่เหมาะสำหรับเด็กเลยนะแม่เด็กๆใส่พอดีเลย
พอดีเลยกระชับมากไบร์ทพอเปิดแล้วเขาทำอะไรได้อีกไหมอ่ะ
เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ใช้งานได้เลย
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through
โอเค บิงปุ่มแบบเยอะมากๆเลยอ่ะแม่ไม่รู้เลยว่าเป็นปุ่มอะไรบ้างอะค่ะ
มีปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิด
อ๋อไหนเปิดสิปึ๊บ
แล้วมันก็
เปิดแล
อืม
จะมีไฟ
้ว
อ๋อ
โอเค อ๋อตรงนี้เป็นไฟอะไรคะเนี่ยแบตใช่ไหม
เป็น ใช
เป็นไฟแส่ดงแบบ
อ๋อแล้วตรงนี้ก็มีปุ่มอีกอะทุกคนนี่
เป็นลดเสียงกับเพิ่มเสียง
อ๋
โอเค
หนูชอบอันนี้มากที่สุด
อ
อันไหนอันนี้เหรอเป็นรูปอะไรอะเหมือน
ใช่
เป็นรูปไฟ
รูปดวงไฟเลยอะเป็นปุ่มอะไรคะ
มันจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟอันนี้
อ๋อเปลี่ยน
เปลี่ยนไฟเหรอเฮ้ย
อุ้ย
เป็นไฟ
อันนี้เป็นแบบกระพริบกระพริบไปเรื่อยๆอันนี้แบบหยุด
อ๋อ อันนี้แบบขาวด้วย
อันนี้ปิดเลย
อ๋อมีไฟมีทั้งหมด 3 step
อ๋อ เราเปลี่ยนได้เราไม่ต้องให้มีไฟก็ได้
ใช่ปิดไฟก็ได้ตอนกลางคืนไง
หรือ
นี
มีไฟแบบค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้
่ นี่
slow slow ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นแบบ smooth
ใช่
โอเค
อืม
น่ารักมากๆเลยอะชอบมาก
อ่ะบิงบิงฟังเพลงมากบิงฟังเพลงมาก
อันนี้ดีมากเลยอะพ่อชอบไหมดีเนาะ
ชอบ
แม่กิฟรู้ไหม อันเนี้ยมันว้าวมากเลยนะใช้ได้ตั้ง40
ฮะ
ชั่วโมงไง
โอ้เกือบ2
ฮะ
วันเลยเหรอแม่
40 ชั่วโมงแล้วหูหนูไม่พังหมดพอดีเลยเหรอต้อง40
อืม
ชั่วโมงแน่
อ้าวนั่นน่ะสิแม่
หูหนูไม่พังหรอกเพราะมันเป็นความดังสำหรับเด็ก
อ๋อใช่ใช่
สำหรับเด็กยังไงอะพ่อ
ใช่ใช่มันเป็นแบบนี้แม่เขามีเทคโนโลยีจำกัดระดับเสียงความดังอยู่ที่ 85 เดซิเบลป้องกันไม่ให้เป็นอันตรายต่อหูด้วย
อ๋อ
แบบนี้นี่เอง
เพราะว่าเสียงที่ 85 เดซิเบลเป็นเสียงที่ไม่เป็นอันตรายต่อหูเนาะที่เราเรียนมาถูกไหม
ใช่ใช่
อ๋อถึงจะเปิดดังแค่ไหนมันก็ดังแค่
อืม
85 ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเราก็ฟังนานถึง 40 ชั่วโมงไม่ได้นะเพราะเราต้องทำอย่างอื่นด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่เราก็ฟังแค่แป๊บเดียวเราเรียนออนไลน์ครึ่งชั่วโมงเราก็เรียนเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่เมื่อกี้ใช้เรียนออนไลน์ก็ได้นะ หนู นะตอนนั้นอ่ะตอน วันนั้นน่ะหนูเรียนออนไลน์ใช้หูฟังเนี้ยสบายมาก
โอ
ล้อชั้ดเลยใช่ไหม
ใช่
เรียนแบบ
บายบายบายแล้วตอนนั้นเราก็คุยกับปู่คุยกับย่าเราใช้โทรศัพท์ได้ด้วย
ฮะ โทรแล้วก็
ใช่
คุยอันนี้ได้เลยเหรอ
หนูใช้ด้วยนะ
คุยได้แม่
จริงเหรอ
หนูโทรหาย่า
สื่อสารได้ด้วย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหูฟังอันเนี้ยเขามีไมโครโฟนอยู่ในตัว
เพราะอะไรคะ จริงด
อื
ิ
ม
มากเลยอะแค่หูฟังอันนี้
ใช่ครับ
ใส่แบบนี้
ใช่ครับ
แล้วไม่ต้องต่อสายเลยเหรอ
ไม่ต้องต่อเป็นหูฟังบลูทูธครับ
หรอแล้ว
แล้วก็มีไมค์อยู่ในตัวครับ
ถ้าเราจะใช้กับโน้ตบุ๊กหรือคอมอะ
ใช้ได้ครับ
ต่อสายได้ไหม
ต่อสายก็ได้ครับมีสายแถมมาให้
อ๋อนี่เหรอ
ใช
อ๋อเขามีสายแถมมาให้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
่ มีทั้งสายแถมต่อโน้ตบุ๊กแล้วก็มีสายชาร์จครับ
อ๋อมีสายนี้เสียบกับคอมได้นะคะแล้วก็มี
ใช่
สายชาร์จ
สายชาร์จนี่เลย
ใช่ครับอืม
ชาร์จแค่แป๊บเดียวก็เต็มแล้วใช่ไหมแม่ เคยอ่านเจอ
ใช่ครับ
แล้วได้นาน40 ชั่วโมงเลยเหรอแต่เด็กๆน่าจะใช้หลายวันอยู่นะเพราะว่าใช้แค่เรียนออนไลน์
ใช่ครับ อืมใช่เด็กๆใช้แค่วันละชั่วโมงก็โอเค
นี่เด็กๆเขายังใช้ได้เลย
เด็กๆใช่เด็กๆทดลองใช้สนุกสนานนี่เราใช้มา3 วันแล้วเนาะใช้เรียนออนไลน์ใช้เรียนออนไลน์มา3
ใช่
วันแล้ว
ทดลองใช้มาแล้วก็คือดีแล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเด็กๆช่วงนี้เลยเพราะว่าแม่ให้น้องบีน้องไบร์ทเรียนออนไลน์ช่วงปิดเทอมเรียนวันละแค่25 นาที
ใช่ Tribit Starlet 02 Kids หูฟังบลูทูธสำหรับเด็กที่มีการจำกัดระดับเสียงนะครับไม่ให้ดังเกินอยู่ที่ 85 เดซิเบลทำให้เหมาะกับหูของเด็กป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายวัสดุของหูฟังเป็นมิตรกับเด็กๆไร้สารที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานและสิ่งแวดล้อมและเนี่ยมีไมโครโฟนด้วยนะครับเป็นหูฟังไร้สายที่มีไมโครโฟนในตัวสามารถสื่อสารได้เรียนออนไลน์ได้ง่ายๆและที่สำคัญนะครับใช้งานได้นานถึง 40 ชั่วโมงมีไฟ LED ด้วยเนี่ยสวยงามปรับได้ 3 แบบนะครับสามารถควบคุมระดับเสียงควบคุมไฟด้วยการกดปุ่มด้านข้างเชื่อมต่อบลูทูธกับอุปกรณ์ต่างๆเชื่อมกับ iPad เชื่อมกับแท็บเล็ตโทรศัพท์เชื่อมโน้ตบุ๊กก็ได้เพราะว่าเขามีสายแถมมาด้วยนะโอเคครับทุกคนและนี่คือหูฟัง
Tribit Starlet
โอเคนี่เป็น Tribit Starlet 02 Kids เลยนะครับเหมาะสำหรับเด็กงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจ ให้ช่องวิ่งไรด้วยนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย